องค์การบริหารส่วนตำบลดงพญาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ่อเกลือโรงพยาบาลบ่อเกลือนะคะรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะตำรวจท่องเที่ยวนะคะได้ลงพื้นที่ออกมาตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่มีนักท่องเที่ยว ร้องเรียนนะคะกรณีความสะอาดของกระโจมที่พัก แห่งหนึ่งนะคะ ในตำบลในหมู่บ้านสะปันตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านค่ะก็ จากการลงพื้นที่นะคะ ผู้ประกอบการก็ยอมรับ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะสืบเนื่องจากในวันเกิดเหตุซึ่งเป็นวันที่1 มกราคมที่ผ่านมานะคะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักเป็นจำนวนมากทำให้ ไม่สามารถควบคุมคุณภาพการให้บริการอย่างทั่วถึงได้นะคะ จึงเกิดข้อร้องเรียนดังกล่าวขึ้นซึ่งผู้ประกอบการก็ได้ยอมรับผิดนะคะแล้วก็ปรับปรุง นำกระโจมหลังดังกล่าวออกตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วนะคะแล้วก็แสดงความรับผิดชอบ ต่อนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวแล้วนะคะแล้วก็ จะได้เข้าไปแสดงความรับผิดชอบนะคะชี้แจงข้อเท็จจริงต่อผู้บริหารจังหวัดน่านนะคะคณะผู้บริหารจังหวัดน่านโดย จะเข้าไปชี้แจงข้อเท็จจริงต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและคณะผู้บริหารจังหวัดน่านต่อไปนะคะนอกจากนั้นส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ยังได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรักษาคุณภาพการให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะเนื่องจากว่าการท่อง